ติง ต้อยติงมานี่ดิ มานี่สิมาให้ดูสิ ไปได้ปลอกคอมายังไงเนี่ยฮะ ใครใส่ปลอกคอให้ ไหนปลอกคอ ปลอกคอโบเลย โอ้แน่นมากนะ ไม่แน่นอ่ะ ใครใส่ปลอกคอให้ หึ ติงอ่ะต้อยติง ต้อยติงทำอะไรคะ ต้อยติงทำอะไรคะต้อยติงเดี๋ยวถามก่อน ถามก่อนต้อยติ่งไปเอาปลอกคอที่ไหนมาลูกหึ ไปเอาปลอกคอที่ไหนมาถามก่อน นี่พี่น้อง เพื่อนๆ หายไปแป๊บเดียวกลับมาได้ปลอกคอมา ไม่รู้ว่ามีแฟนคลับแล้วใช่ไหมเนี่ย ใครให้ปลอกคอน้องมา แสดงตัวด้วยนะครับ ใต้เม้นต์นี้เลย น้องจะขอบคุณนะ น้องขอบคุณมากนะที่เอ็นดูหนู ใช่ไหมลูก ขอบคุณมากนะที่เอ็นดูหนู นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่นะเห็นไหมท่าอะไรเนี่ยท่าอะไรท่าอะไรท่าอะไรลูกท่าอะไร ท่าอะไรท่าอะไร อันนี้คือท่าน่ารักใช่ไหม อันนี้คือน่ารักแล้วใช่ไหม น่ารักแล้วขอบคุณหรอนี่ขอบคุณใช่ไหมขอบคุณปลอกคอนะคะใช่ไหม ขอบคุณปลอกคอนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณปลอกคอ ขอบคุณปลอกคอค่ะเนี่ยปลอกคอ ปลอกคอสีฟ้าด้วยใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม